แนวปฏิบัติเขาไม่เหมือน
ซึ่งเป็นการพัฒนาประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง ทั้งในด้านการสร้างนวัตกรรม การจัดการเรียนการสอนสูงขึ้นได้ โรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์จึงได้นำผลงานการพัฒนาครูมาเทคนิควิธีการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ รวมถึงโครงการที่ครูรับผิดชอบของครูในโรงเรียน ซึ่งจะนำไปสู่การค้นพบวิธีปฏิบัติที่ดี ไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพครูแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับแนวปฏิบัติที่ดีของคณะครูภายในโรงเรียน เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ เข้าร่วมเป็นกรรมการคัดเลือกผลงานนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศของคณะครูโรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์โครงการพัฒนาผลงานนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในลำดับต่อ
ประสงค์แล้วเนี่ย ก็คืออยากให้คุณครูเนี่ยมีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศนะคะ แล้วก็ตอบว่า วิธีที่ใช้อยู่อ่ะคืออะไรอ่ะ เขาก็เล่าได้นะ เล่าว่าวิธีที่ใช้อยู่ที่สอนนักเรียนเนี่ยเป็นแบบนี้ แล้วผลสำเร็จดีขึ้นไหม ดีขึ้นค่ะก็ขอเปิดการประกวด Best Practice แล้วกันเนาะค่ะเนาะครูอ้อยก็ทำประสบความจะแบบเดินผ่านไปอ่ะเนาะแล้วผอก็แนะนำว่า ก็คือปฏิบัติและก็ทดลองใช่ไหมคะโรงเรียนทหารอากาศเนี่ยไม่ใช่ย่อยนะ
Best Practice ไว้นะครับ แล้วก็จะได้นำเสนอ
ให้หนึ่งให้สองให้สามพอกรรมการเขาเขาบอกว่าเขาจะเต็งเลยได้ไหมหมายความว่าแตกย่อยยิบเลยใช่ไหม
มันเกิดปัญหาจากเวลาผมสอนให้เด็กเขาศึกษาประเพณีท้องถิ่นนะครับ เชิญวิทยากรมาที่โรงเรียน มาเล่าประวัติศาสตร์ยากลำบากในการรวมตัวและการเดินทางนะครับ ผมจึงคิดหาวิธีที่จะสรุปบทเรียนอย่างง่าย ๆนะครับ โดยใช้วิชาความรู้ที่ผมได้จบมาคือเอกดนตรีนะครับ ประพันธ์เพลงแล้วก็เรียบเรียงดนตรีรวมถึงการอัดเสียงทุกสิ่งทุกอย่างโดยใช้นักเรียนของเราเป็นนักร้อง สิ่งนี้ประมาณสามนาทีนะครับ ผมถอดออกมาจากหนังทั้งเรื่องสองชั่วโมง แล้วก็บทความอีกเป็นเล่มๆนะครับ ได้ยินภาพของดนตรีเรา ขอสรุปแค่ประมาณห้านาที แล้วเจ้าแม่ทับทิมคืออะไรนะครับ เราก็จะสรุปให้เด็กฟังด้วยบทเพลงเพลงนี้นะครับเพลง
นะครูอ้อยก็ทำประสบความสำเร็จ
ที่ผ่านๆมาเวลาเรียนเราไม่พอนะคะ เราก็เลยกิจกรรมการทดลองของครูนะคะ ในเรื่องการถามใจปลายฉบับปรับปรุงเนี่ย ได้มีการ ปรับเปลี่ยนเนื้อหานะคะปรับเปลี่ยนช่วงฝึกทำให้มีระยะเวลาในการสอนมาก